มาต่อกันที่ chapter ที่ สิบ ครึ่งหลังนะครับ ก็ สิบ สิบสอง จะเป็นสรุปเรื่องราวของครึ่งแรก ถัดมาที่เหลือถ้าจะพูดได้ว่าเป็น puzzle เกือบทั้งหมด สิบ สิบสาม ลงตัวละครได้สองตัว ซึ่งเอาตัวอะไรลงก็ได้นะครับ เพราะว่าด่านนี้จะไม่ได้ต่อสู้ จะเป็นการสืบสวนสอบสวนนะครับ
次は私の番。
ก็จะต้องไปสอบสวนนะครับ ตัวละครทั้งหมดสามตัวที่อยู่ในบ้านของแฟรงค์
いいですよ。
準備よし。直ちに。
ぼーっとしてんじゃないよ。
ตอนนี้จะมีการใช้ skill นะครับ ตัวที่เป็น Light Touch Reboot นะ ในการทำให้ เอ็น พี ซี พวกนี้นะครับ เปิดปากพูดความจริง ตัวแรกจะถามว่ามาทำหน้าที่อะไรในบ้านหลังนี้นะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นคนสวนประจำบ้านของแฟรงค์ แล้วก็ทำหน้าที่เก็บกวาดนะครับ พื้นที่ด้านหลัง แล้วก็ถามเจ้าคนสวนเนี่ยนะครับ ว่ารู้ไหมว่าเจ้าแฟรงค์ที่เป็นเจ้านายอ่ะเป็นทำกิจการอะไร เจ้าคนสวนก็บอกว่าแฟรงค์ที่เป็นเจ้านายเนี่ยค่อนข้างจะขี้เหนียวมากนะครับ ไม่จ้างแม้กระทั่งเชฟนะครับ เจ้าพวกที่อยู่ที่เนี่ยก็เลยต้องอยู่โดยไม่มีอาหารนะ เหมือนกับว่าต้องทำกินเองอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าเคยเห็นเจ้าแฟรงค์เนี่ยไปที่สวนหลังบ้าน ในคืนคืนหนึ่ง ได้มีการส่งตะกร้าให้กับบุคคลคนหนึ่ง วันต่อมาก็ได้ตรวจพบนะครับ ลักษณะเหมือนเป็นผงรักทรายอยู่บนพื้น มันก็จะไปตรงกับเนื้อหาตอนครึ่งแรกนะครับ ที่เราต้องไล่จับเจ้าแฟรงค์นี่แหละ
いいよ。
ちょっと待って。
จากนั้นเรามาถามคนที่พันผ้าพันแผลนะครับ ด้านบนต่อ
いいですよ。
ก็เหมือนเดิมนะครับ ทำหน้าที่อะไร ฉันคือพ่อครัวของแฟรงค์ อ่ะ ตรงนี้เริ่มเอะใจกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดคุณดูเนื้อหาก่อนหน้าก็คือเจ้าตัวนู้นบอกว่าเจ้าแฟรงค์อ่ะ มันขี้เหนียวถึงขนาดไม่ได้จ้างพ่อครัวไว้นะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะถามต่อนะครับว่ามันพันผ้าพันแผลที่หัวทำไม ซึ่งเขาจะบอกว่ามันเกิดการบาดเจ็บนะครับในระหว่างที่มันจับไก่ อ่ะ เราก็เลยสงสัยนะครับเจ้าตัวนี้
準備よし。
คนสุดท้ายนะครับมาคุยกับสาวใช้คนนี้
直ちに。
ซึ่งตอนนี้เธอจะค่อนข้างตกใจกลัวนะครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。
จะต้องใช้ Light Touch Reboot นะครับ ทำให้เธอหายตกใจซะก่อน คำถามเดียวกันนะครับทำหน้าที่อะไร เธอจะบอกว่าเธอเป็นแม่บ้านนะครับแล้วก็เจ้าหลอดแฟงเนี่ยจะไม่ชอบกะหล่ำปีแล้วก็พริกไทยเขียว คำถามเดียวกันนะครับรู้ไหมว่าแฟรงค์ทำอะไรกิจการอะไร เธอบอกว่าก่อนพวกคุณจะมามีคนเข้ามาในนี้ก่อนแล้ว เธอบอกว่าหลังจากหลอดแฟรงค์นะครับทานอาหารเนี่ยหลังจากที่ได้ยินชายคนนั้นพูดเนี่ยเขาก็ทำการ แพ็คสัมภาระบางอย่างด้วยอาการตื่นตระหนก และเตรียมการหลบหนีก่อนที่พวกคุณจะมาล้อมจับที่นี่เอาไว้ เธอรู้จักชายคนนั้นไหม ไม่ฉันไม่เคยเห็นเขามาก่อนแต่ว่าเขามีเลือดไหลแล้วก็พันผ้าพันแผลที่หัวอ่าอันนี้คุ้นๆแล้วใช่ไหม ใครคนนั้นน่าจะยังอยู่ที่นี่นะ
いいよ。
ちょっと待って。
ก็จากบทสนทนาทั้งหมดของสามตัวนะครับก็ลงความเห็นได้เลยว่าต้องมาเปิดปากเจ้าหมอนี่นะครับ ให้เลือกข้อล่างนะครับถามว่าแฟรงค์ทำกิจการอะไร ฉันไม่รู้ฉันเป็นพ่อครัว อย่ามาพูดจาไร้สาระกับพวกฉัน แล้วเราก็จะบอกไปนะครับว่าแฟรงค์ไม่เคยจ้างเชฟ แฟรงค์ไม่เคยมีเชฟและแกก็ไม่ใช่ทีมงานของที่นี่ อ่ะพวกนี้ก็จะเปิดเผยตัวมานะครับว่าเป็นโจร ที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเอาตัวอะไรมาก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วคนจะไม่ต้องสู้หลักๆหรอกเพราะมันจะมีวิธีการอยู่นะครับ
逃げられないわ。
นะสู้ตามปกติจะค่อนข้างจะสู้ยาก
次は私の番。
ให้ใช้วิธีการนี้นะครับก็คือให้ใช้ Light Touch Reboot นะครับใส่ตัว ที่ไม่มีสายฟ้าก่อน ทำให้มันหายไป
マイシャ、ファイト！
支援感謝します。準備よし。
อันนี้ถ้าเกิดคุณเอาแท็กติกพวกที่เกี่ยวกับการวาร์ปนะครับการเพิ่มการเคลื่อนที่มาก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะ
支援感謝します。
เพราะว่าหลักๆคือเราต้องไปทำให้ศัตรูหายไปนะครับ ใช้ Light Touch Reboot ไปทีละตัว
直ちに。
ぼーっとしてんじゃないよ。いいよ。
ちょっと待って。みんな元気出して。ありがとう。はっ。
準備よし。
โควต้าน่าจะหมดแค่นี้นะ
おしまいだ。
ぼーっとしてんじゃないよ。
え。
かかってきな。まだ
ちょっと待って。
終わっちゃいないよ。
命中。私に任せて。
おっと、
準備よし。
ありがとさん。やっと私の番だ。
みんなが頑張ったおかげで勝てました。
ต่อไป สิบขีดสิบสามขีดหนึ่งนะครับ อันนี้เอาลงได้ตัวเดียวนะครับ ตอนแรกนะครับให้ใช้ตัวที่เป็น Night Walker เพื่อเพิ่มการลอบเร้นนะครับ สามารถหลบเข้าไปในพื้นที่พวกที่เล็งเป้าตัวนี้ได้ แล้วก็เดินได้ไกลขึ้น ตอนแรกให้เดินมาเหยียบตรงนี้นะครับ
了解。
จากนั้นเงื่อนไขจะเปลี่ยนเป็น Freeze All Smuggler ซึ่ง Smuggler ไม่ใช่ศัตรูหกตัวนี้นะครับ แต่เป็นเจ้าสามตัวตรงนี้ เงื่อนไข Extra Condition นะครับ ก็คือให้แช่แข็งพื้นที่ในการหลบหนี ก็คือด้านบน พองั้นตาถัดมาตัวที่เราเลือกลงเนี่ย ก็ให้ใช้น้ำแข็งนะครับ ปิดพื้นที่ตรงนี้ก่อน จากนั้นถ้าถัดมานะครับ Hangman Hawk นะครับ ให้เดินมาตรงนี้ ตรงนี้สามารถลอบเลนได้นะ เพราะว่าเราใช้ Night Walker อยู่ เพื่อมาเก็บตรงนี้นะครับ เราจะได้ skill น้ำแข็งเพิ่มเติมอีกสองอัน จากนั้นให้เราทำการนะครับ แช่แข็ง Smuggler ตัวที่หนึ่ง ห้ามให้พวกที่เหลือรู้ตัวนะครับ ส่วนตัวหนึ่งไม่ต้องทำอะไรนะครับ standby เอาไว้
次は私の番。
ถัดมาให้เราแช่แข็งนะครับ Smuggler ตัวที่สอง และตาสุดท้ายนะครับ แช่แข็ง Smuggler ตัวที่สาม จบ
みんなが頑張ったおかげで勝てました。今夜はごち
อันถัดมาจะเป็น puzzle ที่ผมชอบมากนะครับ สิบขีดสิบสามขีดสอง อันนี้คล้ายๆกับให้คุณสวมบทบาทเป็นยอดนักสืบจิ๋วโคนัน Find the Truth อ่านี่นะครับเริ่มต้นด้วยบทสนทนาประมาณว่าเราจับไอ้ตัวที่เป็นโจรได้นะครับชื่อเอลเลนข้างล่างนะ เราก็จะมายังที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่จากคิงอามี่นะครับจะบอกถึงสถานการณ์การฆาตกรรมที่เกิดขึ้น อันดับแรกเราจะขอข้อมูลก่อนนะครับ Rundown of the case เหยื่อยังอยู่ในท่าเดิมนะครับตอนที่เราพบเธอ เธอคือ maid ประจำบ้านของแฟรงค์แล้วก็สาเหตุที่ทำให้เธอตายนะครับก็คือถูกทุบด้วยของหนักๆนะครับที่ศีรษะ สันนิษฐานว่าอาวุธน่าจะเป็นเชิงเทียนตรงนั้น หมายถึงเชิงเทียนเล็กๆตรงตู้ตรงนั้นน่ะเหรอ อย่าดูแค่ขนาดของมันสิจริงๆแล้วเชิงเทียนนี้ค่อนข้างจะหนักมากเลยนะ และมันมีรอยคราบเลือดอยู่เพราะฉะนั้นนี่แหละคืออาวุธในการสังหาร นี่เราจะไปตรวจนะครับพื้นที่ ก็เริ่มจากเชิงเทียนก่อน มันเต็มไปด้วยเลือด ดูเหมือนมันจะงอเล็กน้อยน่าจะไปกระแทกกับอะไรบางอย่างที่มันแข็งๆหยิบเชิงเทียนขึ้นมาดูนะครับ มันดูหนักอย่างน่าประหลาดใจ มันถูกทำด้วยวัสดุอะไรกันแน่นะหรือว่ามันจะมีตะกั่ว ให้เรียกคอบนน้ำหนักของ candlestick ดูเหมือนจะไม่เคยถูกแบ่งแยกเท่าๆกันมาก่อน คุณตระหนักถึงน้ำหนักส่วนใหญ่ของ candlestick นะครับอยู่ที่ฐาน ซึ่งคุณตรวจพบสวิตช์นะครับที่กดแล้วมีเสียงเหมือนกระดิ่ง เสียงมันฟังดูเหมือนเสียงร้องคร่ำครวญและเศร้าโศก นี่มันกล่องดนตรีที่ถูกดีไซน์ให้เหมือนกับเชิงเทียนนี่นา ต่อไปให้ตรวจสอบสภาพศพของ maid นะครับ เธอเป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบ ปีแล้วก็ยากจน เราจะลองใช้ skill heal กับเธอนะครับว่าสามารถช่วยเธอได้ไหม ไม่มีปฏิกิริยา ต่อไปจะเป็นการสืบสวนนะครับตัวสภาพศพ เธอมีรอยแผลฉกรรจ์ตั้งแต่แขนจนถึงหน้าอก ซึ่งน่าจะเกิดจากการต่อสู้ มันดูเป็นการกระทำที่ชั่วร้ายมากๆ ตรวจสอบบาดแผล มีบาดแผลฉกรรจ์ที่ศีรษะแล้วก็อาวุธก็น่าจะเป็นเชิงเทียนนั่นแหละ สมมุติฐานแรกน่าจะถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นมาตรวจสอบแผลกันต่อ อย่างไรก็ตามเมื่อดูจากตำแหน่งและแรงที่ใช้แล้ว เจ้าผู้กระทำความผิดดูจะไม่ใช่มืออาชีพ ทีนี้ตัดมาที่ผู้ต้องสงสัยที่เป็นโจรนะครับ คือเจ้าเอลเลนเนี่ยมันจะบอกว่ามันไม่รู้เรื่องมันแค่เข้ามาขโมยของ เจ้าหน้าที่ก็เลยสงสัยว่าถ้ามันกล้าที่จะทำเรื่องราวแบบนี้นะครับ มันไม่น่าจะแสดงกริยาท่าทางตื่นตระหนกออกมาแบบนั้น ก็ประมาณว่าถ้าเกิดคนที่ก่อฆาตกรรมได้นะครับ มันไม่น่าจะแถข้างๆคูๆ น่าจะเตรียมคำพูดให้มันดูดีกว่านี้ ต่อไปเราจะมาเช็ค item นะครับในตัวของเหยื่อกัน ขอประทานอภัยสำหรับการรื้อค้นครั้งนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราตรวจเจอนะครับก็คือเจอไดอารี่ ตั้งแต่การก่อตั้งอาณาจักรอีเลียอัตราการรู้หนังสือของประชากรก็สูงขึ้นมาก จึงไม่แปลกอะไรที่ maid อย่างเธอนะครับจะพกไดอารี่เอาไว้ และนี่ก็คือ ในวันที่แฮงแมนบุกเข้ามา ฉันได้ขโมยอัญมณีส่วนหนึ่งของแฟรงค์มา และเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจค้นของแฮงแมน ฉันก็เลยซ่อนมันไว้ที่สวนหลังบ้าน นี่เป็นความลับที่ฉันบอกแก่ยอดรักของฉัน He was over the moon นะครับ แปลว่าเขายินดีเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเงินทองจากการขายอัญมณีนี้นะครับจะทำให้ชีวิตของเธอนะครับไม่ต้องลำบากต่อไปแล้ว อนาคตที่สดใสรอพวกเราอยู่ ตอนนี้ไม่ต้องสำรวจแผลแล้วนะครับ เพราะว่าทำไปแล้วก็ leave the body ได้เลย ต่อไปเราจะมาที่โต๊ะตรงนี้นะครับ มีรายการการสั่งซื้อที่ตกกระจายอยู่บนพื้น มันคือรายละเอียดการช้อปปิ้งแล้วก็ใบเสร็จ หาหลักฐานที่มีประโยชน์ต่อไป เจอร่องรอยการแกะสลักนะครับ ที่รักวันคืนแห่งความสุขใกล้เข้ามาแล้ว หาหลักฐานต่อนะครับ ในที่สุดเราก็เจออะไรบางอย่าง ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อ Candlestick Style Music Box จาก Dream Hall ช่างฝีมือที่ทำของได้คุ้มค่าเงินของคุณทุกบาททุกสตางค์ ซึ่งก็รวมไปถึงการแกะสลักข้อความนะครับบน Music Box ต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์นะครับเจ้าหมอนี่กัน ทีนี้ให้คุณดูชื่อเจ้าหมอนี่ก่อนนะครับ Groom Troller แปลว่า เจ้าบ่าวแบบหลอกๆ ซึ่งเจ้าหมอนี่จะบอกว่าการลักเล็กขโมยน้อยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจพออยู่แล้ว นี่ยังรวมไปถึงการฆาตกรรมอีก คุณเจ้าหน้าที่ต้องรีบจับเจ้าฆาตกรมาลงโทษโดยด่วนนะครับ ทีนี้เราจะอธิบายสถานการณ์ให้เจ้าหมอนี่ฟัง เจ้าหมอนี่มันจะบอกว่าได้งานใหม่ที่เว็บรันซิตี้ ก็เลยวางแผนว่าจะกลับมาที่นี่คืนนี้นะครับเพื่อแพ็คกระเป๋า และในขณะที่กำลังกลับมาก็ได้ยินเสียงดังสนั่น คาดว่าจะเป็นเสียงที่เจ้าโจรสังหาร maid ด้วย music box เริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลกๆแล้วใช่ไหมครับ ฉันกลัวมากก็เลยรีบวิ่งไปที่ถนนแล้วก็เรียกพวกคุณมานี่แหละ เราจะไม่ปล่อยให้โจรหนีไป ในสถานการณ์เช่นนี้ฉันเชื่อว่า คุณจะต้องทำให้ผู้กระทำความผิดเปิดปากออกมาได้แน่นอน อ่ะทีนี้นะครับเราจะไปคุยกับตัวที่เป็นผู้ต้องหานะครับที่เป็นโจร โจรก็จะพูดเหมือนเดิมนะครับ คือฉันไม่รู้เรื่องแค่เข้ามาขโมยของ เชื่อฉันเถอะ ให้เลือกข้อกลางนะครับ ให้เจ้าโจรอธิบายเหตุการณ์ เจ้าโจรก็จะบอกว่าพอดีได้ยินเรื่องการจับกุมเจ้าแฟรงค์เขาก็เลยพนันว่าต้องมีของมีค่าในบ้านหลังนี้แน่นอน ก็เลยเสี่ยงดวงเข้ามานะครับ เพื่อจะหาของที่มันมีมูลค่า ตอนที่ฉันเข้ามาได้ยินเสียงคนโต้เถียงกัน ฉันก็เลยไปยังที่ที่ไม่มีคนอยู่ หลังจากนั้นไม่นานพวกทีมสำรวจก็เข้ามาแล้วก็จับกุมฉัน ต่อไปจะถามเรื่องรอยเท้านะครับ เจ้าหมอนี่มันบอกว่ามันปีนขึ้นมาทางหน้าต่าง นายดูเหมือนจะไม่โกหกนะ ตรงนี้ให้กด N ไปนะครับ สุดท้ายจะมาสำรวจตรงนี้นะครับ เป็นรอยเท้า เป็นรอยเท้าของฆาตกร แล้วก็มีสีเหมือนดินของสวนหลังบ้าน ถ้านี่เป็นรอยเท้าของโจร มันก็ดูขัดกับคำให้การที่ว่ามันปีนขึ้นมาจากทางหน้าต่าง พิสูจน์ขนาดของรอยเท้า รอยเท้านี่มีขนาดเล็กมากๆ น่าจะเกิดจากการค่อยๆย่องมา มันดูใหญ่เกินไปสำหรับส่วนสูงของเจ้าเอเลน นอกจากว่าเขาจะใส่รองเท้าที่ใหญ่มากๆในเวลานั้น ตอนนี้เรามีหลักฐานเพียงพอแล้ว ให้ใช้รีบูทกับตัวที่คุณคาดว่าน่าจะเป็นฆาตกรนะครับ ก็แน่นอนนะครับจากคำให้การทั้งหมดที่สรุปมานะ ก็คือเมดเนี่ยมันมีคนรักคนหนึ่งที่รู้ความลับเรื่องของการขโมยอัญมณีไปขาย เจ้าโจรที่ดูผิดปกติเกินไปถ้าเกิดจะเป็นฆาตกร เราไม่รู้ทำไมถึงมีทีมงานของเรานะครับ มีให้เป็นตัวเลือกด้วย ดังนั้นจะสรุปได้ว่าเจ้าตัวนี้แหละก็คือ lover ของเมด และดูจากชื่อก็เฉลยแล้วนะครับว่ามันเป็นเจ้าบ่าวหลอกๆ จึงสรุปได้ว่าคดีนี้ก็คือเป็นการฆ่าแฟนตัวเองนะครับ เพื่อจะเอาอัญมณีไปขายแล้วก็รวยคนเดียว ใช้รีทัชรีบุ๊กนะครับกับเจ้าหมอนี่ คนร้ายที่ฆ่าเมดอ่ะก็คือแกนั่นแหละ อย่ามาล้อผมเล่นนะ ผมแค่ทำงานด้วยกันในบ้านของแฟนเฉยๆ ขนาดแฮงค์แมนเองก็ยังไม่เดาซีซัวแบบนี้เลย เราก็เลยพูดถึง music box นะครับ แล้วไม่มีอะไรผิดปกติล่ะถ้าเกิดจะพูดถึง music box แต่ไม่มีใครสักคนในนี้นะที่พูดถึง music box เพราะทุกการสันนิษฐานนะระบุไปที่เชิงเทียน แต่แต่ว่า music box แบบนี้ก็มีขายในทุกเมืองนะ มันใช้เป็นหลักฐานไม่ได้หรอก ก็เลยโชว์ใบเสร็จนะครับจากดรีมฮอลล์ให้ดู เป็นใบเสร็จจากการสั่งทำเชิงเทียนที่มีรูปร่างเป็น music box ซึ่งมันไม่ใช่ของที่จะหาได้โดยทั่วไป หมอนี่ก็เลยแถต่อนะครับว่ามันเคยได้ยินคนเล่น music box อันนี้ มันก็เลยรู้จัก music box อันนี้เป็นพิเศษ และนั่นคือคำถามหลอกเพราะว่า music box เนี่ยก็คือของขวัญจากเมดถึงคนรักของเธอยังไงล่ะ และคนรักคนนั้นก็คือแก คุณคิดว่าแฮงแมนจะจับกุมผมด้วยสิ่งเหล่านี้เหรอ โชว์ไดอารี่ของเมดให้ดู เหยื่อได้เขียนความลับนี้ในไดอารี่ และบอกนายว่าได้ซ่อนอัญมณีไว้ในสวนหลังบ้าน นายก็เลยเห็นโอกาสที่จะมั่งคั่งเพียงคนเดียวใช่ไหมล่ะ ไม่นะ นั่นมันไม่เป็นความจริง นี่เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด ชี้ให้เห็นถึงรอยเท้าที่เปื้อนโคลน หลังจากที่นายฆ่าเมดก็ไปที่สวนหลังบ้านแล้วก็ขุดค้นอัญมณีขึ้นมาใช่ไหมล่ะ หลังจากนั้นนายก็กลับมาตรวจสอบสภาพศพแล้วก็พบโจรที่กำลังเข้ามา ก็เลยวางแผนที่จะใส่ร้ายป้ายสีเจ้าโจรนั้นใช่ไหมล่ะ นี่เป็นการคาดเดาที่ไม่มีมูลความจริง คุณไม่มีหลักฐาน หลักฐานก็คือคำโกหกเกี่ยวกับรอยเท้าของแกไงล่ะ ถ้าเปรียบเทียบรอยเท้าของแกกับรอยเท้าเปื้อนดิน ก็จะพิสูจน์ได้ว่าแกอยู่ที่สวนหลังบ้านยังไงล่ะ ส่งมอบอัญมณีที่แกขโมยไปออกมาซะ แต่ว่าไม่แปลกนะครับอัญมณีไม่รวมอยู่ในรายการสิ่งของที่เราได้มา ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ มันไม่มีอะไร โอเคปิดคดี ไอ้ฮอกนี่ก็แปลกๆนะครับ พวกแกสองคนมากับฉัน สิบขีดสิบสี่ หนานี้เอาตัวลงได้สองตัวนะครับเอาใครลงก็ได้แต่แรกสุดให้เอาตัวที่เอาลงมาไปวางตรงตำแหน่งสีฟ้า
了解。
準備よし。
เจ้าเนื้อก้าลงมาสามช่อง
直ちに。
ぼーっとしてんじゃないよ。
ตัวนี้ลงมาที่สีฟ้า
了解。
ちょっと待って。
นันกาวขึ้นไป standby ข้างบน
待ってます。次は私の番。
ขยับตัวนี้มาหนึ่งช่อง
了解。
支援感謝します。
จากนี้ไปนะครับข้างบนสามตัว standby ไปเรื่อยๆ
かしこまりました。
ぼーっとしてんじゃないよ。
ให้ตัวนี้ลงมาสองช่อง
いいよ。
ちょっと待って。
standby
次は私の番。
standby
おっと、
準備よし。
ありがとさん。
直ちに。
standby
ぼーっとしてんじゃないよ。
พอถึงตานี้นะครับให้เดินมาแอบตรงจุดนี้นะครับ
了解。
ちょっと待って。
standby
次は私の番。
พอตานี้นะครับไปใช้ Night Walker จะได้ทั้งหมดสามตัว
支援感謝します。
ตัวแรกลงมาตรงนี้
いいですよ。
おっと、
準備よし。
ありがとさん。
แล้วก้าวไปตรงนี้
直ちに。
ぼーっとしてんじゃないよ。
แล้วพอถึงตรงนี้นะครับจะหลุดระยะการมองเห็นพอดีก็สามารถมาตรงนี้ได้
いいよ。
เป็นสามนะครับ
ちょっと待って。
แล้วสุดท้ายนะครับไปเลยเพราะว่าเรามี Night Walker อยู่แล้ว ครบนะครับสี่ตำแหน่ง วางยาพิษได้ครบสี่จุด เราไม่โดนตรวจจับ
見事な采配だ。私の見込ん。
ที่เหลืออีกสามด่านสิบ สิบห้า สิบ สิบหกแล้วก็สิบ สิบเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นด่านต่อสู้แล้ว แนะนำว่าให้ลงตัวฮิวนะครับไว้ฝั่งซ้ายตัวหนึ่งไว้ช่วยเนอร์เก้ากับนันกาว ฝั่งขวาก็มีแทงสักตัวนะครับยิงไกลสักสองตัว แล้วก็ damage อีกตัวหนึ่ง ด่านนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่านะครับการตั้งรับนะถ้าเกิดตั้งรับให้ดีๆแล้วก็ใช้ตัวที่เป็นเตาไฟเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ จะสามารถตั้งรับสองฝั่งได้ค่อนข้างง่าย และในบางกรณีศัตรูจะเปิดสายฟ้านะครับ Surging Rate มันก็จะมี skill ตัวที่เป็น Light Touch Reboot นะครับในการลบล้างได้ก็ประมาณนี้นะครับใช้ใส่ตัวที่ไม่มีสายฟ้าก็ทำให้มันหายไปเลยได้เช่นกัน เช่นเดียวกับด่าน สิบขีดสิบหก ที่ให้จัดการแฮงแมนที่หลบหนีนะครับ ตัวนี้น่าจะคุ้นๆกันนะครับจากเนื้อเรื่องการสอบสวนสืบสวน ก็คือเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเราสืบสวนนั่นแหละเราทำตัวแปลกๆนะครับ ก็สุดท้ายตัวนี้ก็น่าจะร่วมมือกับพวกโจรกับฆาตกรเนาะ ใช้วิธีขนาบสามฝ่ายก็ได้นะครับ ซ้ายกลุ่มหนึ่งขวากลุ่มหนึ่งแล้วก็ด้านล่างอีกกลุ่มหนึ่ง และด้านสุดท้าย สิบขีดสิบเจ็ด นะครับ จัดการแฮงแมนที่หลบหนี ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับที่เราจะต้องเก็บพวกลูกน้องมันก่อนนะ ซึ่งรอบแรกจะต้องสู้จุดนี้จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งบางทีเลยยาวไปนะครับที่จุดสุดท้ายตรงนี้ ก็ใช้พวกถังระเบิดให้เป็นประโยชน์นะ ก็น่าจะผ่านได้ไม่ยาก ก่อนเข้าสู่บทสรุป สิบขีดสิบแปด ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของการสืบสวนสอบสวนปริศนาที่ค่อนข้างสนุกดี ออกแนวโคนันนิดๆ ใน chapter ที่ สิบ ครึ่งหลัง ชอบแนวนี้หรือไม่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ